แท็บเล็ตแล้วเหรอ มันเป็นอะไร
โดนเนี่ย
มันจะพังแล้วเหรอ ของน้องปอมพังไปแล้วใช่ไหม ตั้งนานแล้ว อันนี้ก็ให้ดูนะคะว่า มาแล้วก็อยากจะพักเหมือนกันนะ แต่ยังพักไม่ได้นะคะ ต้องรีบทำนะคะ พี่ปอยต้องรีบทำงานตัวนี้ให้เสร็จนะคะ ถ้าหากไม่ทำงานอันนี้ให้เสร็จ ก็จะสมองก็จะไม่โล่งนะคะ เพราะว่ามันเป็นงานเร่งด่วน ก็จะต้อง เอ่อ ต้องทำก่อน ทำให้เสร็จแล้วสมองโล่งๆนะคะ จึงจะทำภาระธุระของเรา เอ่อ สำเร็จได้ง่ายนะคะ ก็ เล่าสู่กันฟังนะคะ ว่าเรา มาถึงจุดหมายปลายทางแล้ว เข้าที่พักเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ที่ว่าพี่ปอยกำลังทำงานเคลียร์งานเก็บงานอยู่นะคะ จากนั้นก็จะพักเอาแรงนะคะ แล้วพรุ่งนี้ก็ มีภาระธุระสำคัญที่ต้องทำ ก็ค่อยว่ากัน วันนี้จะต้องพักก่อน แต่ก่อนที่จะพักนี่เลยนะคะ พี่ปอยต้องเคลียร์งานเก็บงานตัวนี้ให้เสร็จก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้การเดินทางของเรา ก็ ฝากไว้ สั้นๆค่ะ สวัสดีค่ะ ฝั่งนู้นพี่ปอยก็ ทำงาน หันมาฝั่งนี้คุณลุงก็กำลังทำงานเหมือนกันนะคะ เนื่องจากว่าคุณคุณลุงมีงานประชุมใหญ่ประจำปีรออยู่นะคะ แต่ว่าเรามีเวลาแค่นี้ก็เลยแวบมา ถือโอกาสแวบมาทำ สิ่งที่ อยากจะทำนะคะ สิ่งที่เราตั้งใจเอาไว้นานแล้วนะคะ ตั้งใจเอาไว้ตั้งแต่ ปีกว่าสองปีมาแล้วที่วางแผนเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ เอ่อก็ไม่มีเวลาเหมาะไม่ไม่สบโอกาสเหมาะสักทีหนึ่งนะคะ ในการที่จะมาทำ ตอนนี้ก็ ขอเก็บภาพ บ้างนะคะ เนี่ยคุณลุงกำลังทำงานส่งงานนะคะ ส่งงานวางแผนงาน ป้าเปียกเองก็กำลังทำงานเหมือนกันนะคะ ก็คือทำงาน YouTube นะคะ ตอนนี้ป้ากำลังทำงานถ่ายคลิปแล้วก็ตัดต่อคลิปลงคลิปนะคะ การเดินทางแล้วก็มาถึงจุดหมายปลายทางแล้ว ป้าก็เลย เอ่ออยากจะถ่ายคลิปลงคลิปบ้างนะคะ หลังจากนี้วันนี้คงต้องพักก่อนเนาะ ตอนนี้วันนี้สำหรับวันนี้เหนื่อยแล้วนะคะ เดินทางมา ก็ก็ไม่ได้รีบเร่งอะไรมากมายนะคะ การเดินทางก็มาเรื่อยๆอยู่นะคะ มาเรื่อยๆก็ มาถึงจุดหมายปลายทางด้วยความปลอดภัยด้วยความปลอดภัยนะคะ โอ้โห ภาษาไทยของป้าเปียกเนี่ย มีหลายคนบอกว่าป้าเปียก พูดเหมือนคนใต้นะคะ พูดเหมือนคนภาคใต้นะคะ คุณลุงทำงานส่งงาน พี่ปอยก็ ทำงานข้อมูลนะคะ ข้อมูลนักเรียนนะคะ เก็บงาน เราเดินทางมา ค่ำแค่ไหน ถ้าหากยังมีงานค้างก็ต้องทำงานไม่ได้ให้เสียงานนะคะ งานเอกสารของป้าต่างๆ ก็ป้าก็เตรียม ป้าก็เคลียร์ ได้เยอะแล้ว ถึงแม้ว่าจะยังไม่เสร็จนะคะ แต่ว่าก็แวบมาตอนนี้นะคะ คุณลุงก็พกงานมาทำด้วย พี่ปอยก็พกงานมาทำด้วย ป้าเปียก็ทำงาน YouTube ของป้า อ่ากองเอกสารของป้าก็ให้มันกองอยู่ที่นั่นก่อน <laughs> เพราะว่าป้าก็ทำเรื่อยๆนะคะ เกี่ยวกับทำงานป้าก็ทำตลอดเลยนะคะ แต่มีความปรารถนาอยากจะให้ฝนสวยๆตกลงไปที่สวนชมจันทร์นะคะ ไม่เช่นนั้นเกรงว่าต้นไม้จะไม่รอเรา แต่ว่าอยากให้ฝนสวยๆตกมา ไม่อยากจะให้มีลมพายุรุนแรง ไม่อยากจะให้มีลูกเห็บนะคะ อยากจะให้ฝนตกสวยๆไปที่กระท่อมชมจันทร์บ้างเถิดนะคะ ที่บ้านก็มี มีน้องไหมทองนะคะ มีบุรุษอีกสองคนนะคะ อยู่ที่นั่นมีบุรุษสองคนนะคะ แล้วก็มีนางสาวไหมทองนะคะ ดูแลบ้านให้ตอนนี้ คุณลุงกับป้าแล้วก็พี่ปอยมาทำภาระธุระ ก็มีพี่ตูมตาม น้องปอม และก็น้องไหมทองนะคะ ที่อยู่ที่บ้าน เฝ้าบ้านให้ตอนนี้นะคะ ดูแลบ้านให้ใช่เฝ้า <laughs> น้องไหมทองเฝ้าบ้านถูกแล้ว <laughs> แล้วก็อีกสองหนุ่มนั้นก็ดูแลบ้านให้นะคะ ดูแลบ้านดูแลสวนรอนะคะ ครอบครัวของเราก็แบ่งทีมงานกันนะคะ ตอนนี้แบ่งทีมงานที่จะทำงานชิ้นนี้ให้สำเร็จนะคะ พี่ปอยก็เดี๋ยวจะ ดูพี่ปอยว่าพี่ปอยกำลังถึงไหนแล้วนี่คุณลุงอยู่ฝั่งนี้แล้วพี่ปอยก็อยู่ฝั่งนี้นะคะ
เหลืออีกหนึ่งคน
เออพี่ปอยก็เหลือใกล้จะเสร็จแล้วนี่เย่
ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้สิได้นอนแล้ว
เออ ถ้าเสร็จแล้วพี่ปอยก็ต้องนอนพักนะคะเหนื่อย ขับรถช่วยกันกับคุณลุงนะคะพี่ปอยก็เก่งมากๆเลยนะคะ ก็ขับรถมาช่วยกันคุณลุงมีพี่ปอยมาด้วยก็สบายขึ้นนะคะได้นั่งเล่นโทรศัพท์บ้างอะไรบ้างได้พักบ้าง มาตามทาง อ่าเนาะ ก็ จะ ประมาณนี้นะคะพี่ปอยบอกว่าเหลืออีกคนเดียวนะคะสำหรับข้อมูลนักเรียน อ่าแล้วคุณลุงล่ะคะคุณลุงเมื่อไหร่จะเสร็จคะ เหลืออีกเยอะไหมคะของคุณลุง คุณลุงก็ส่งงานเหมือนกันนะคะ
จริงๆเอาโน้ตบุ๊ เฮ็ดก็สิแล้ว
ส่งงานในการเตรียมงานนะคะ เตรียมงานในการที่จะเตรียมประชุม ประจำปีนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ป้าก็เล่าสู่กันฟังนะคะว่า เอ๊ะวันนี้ป้าเปียกกับคุณลุงทำอะไรยังไง วันนี้คงไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดนะคะ เนื่องจากว่าก็ก็เหนื่อยด้วยนะคะ แล้วก็ต้องการพักผ่อนนะคะ ให้ร่างกายรีแลกซ์สบายๆ ปลอดโปร่งโล่งใจอะไรแบบนี้นะคะ ให้หัวสมองได้พักผ่อนหลังจากเคลียร์งานทำงานแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ เก็บไว้ในความทรงจำนะคะ เล่าสู่กันฟังสำหรับกระท่อมชมจันทร์ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ป้าบ้างเน้อนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูโฆษณาให้นะคะ อย่าลืมดูคลิปย้อนหลังให้บ้างนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ถ้าใครเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็กดให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ